มันมีตัวหนึ่งดูล่ม
สองตัวสองตัวหมื่นตัวหนึ่ง
เออไปดิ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 
ผมรู้ว่าอยู่แถวเนี้ย
ไปดิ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 ไอ้ขึ้นเลยฝั่งนั้นขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาดันไปเรื่อยตั้งมันขึ้นมาดันไปเรื่อย มึงยิงดิมึงยิงมึงยิงมั่งดิ
ดันมาแล้วเนี่ยดันมาแล้วดันมาแล้วดันมาแล้ว
เอาดิเอาดิเอาดิ
ไอ้มันดันผมดันผมดันน้อง
ใจเย็นนะถอยถอยไปถอยไป
ถอยมาถอยมาแล้วถอยมาแล้วถอยมาแล้ว
ไอ้ยอย่าอย่าอย่าไปทางนั้นเดียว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 
เดียวเดียว
สวนขึ้นเลยขึ้นเลยสวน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 ต้องเกิดเย็น
เลยเลย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
พี่อยู่พี่อยู่พี่อยู่
ขึ้นมาขึ้นมารีบขึ้นมา
ดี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 
จะแตกหนึ่งระวัง
เฮ้ยเอาเร็วเร็วเร็วเลย
แตกมือหนึ่ง
ตายเลยตายเลย
เฮ้ยผมร่วงผมแตกผมแตก
ไอ้เพื่อนแตกเพื่อนแตก
ใจเย็นดิใจเย็นดิ
ได้เนี่ย
แตกไอ้มือหนึ่ง
Sleep right, man.
เจ็บเจ็บเจ็บ
I gotta say something.
ตายตายเลยเก็บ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 คนนึงเก็บเก็บเก็บเพื่อนเก็บเก็บ
กูแตกวิ่งแตก
กูแตกเพื่อน
เออเก็บได้เก็บได้
อ่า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 
ตายสวย
มันทำให้กูน่ะคิด ในตอนกูพอประมาณเลย จากที่ไม่ได้ยิ้ม for a week กูว่ากูเศร้า every day ในหนึ่งวันที่ไม่ได้นอน again และกูนั่งจนควันมันลอยมาเองและกูรอวันที่มึงถอยมาเองและแฟนมึงนั้นทำกูน้อย again กูทำให้เธอลอย again และกูแค่ enjoy the game กูเอา this money ไปป้อนกางเกงชอบซื้อของให้ตัวเอง and I feel in love with this money กูเป็นตัวของตัวเอง and I'ma spend เงิน when I want it พวกมึง going out Saturday มาดูกูบอลแต่กูไม่เล่น ทู เค มึงกับกูเราอยู่กันคนละเลนและกูแค่อยู่กับพี่กูเท่านั้นเองเอาละพวกมึงยังน้อย และคนที่บ้านกูยังคอยมันนี้สมาหารอร่อยตอนนี้ยากำลังจะย่อยและมันนี้อยู่ to keep it ลอย และวันของมึงอยู่ต้อง keep it คอย And all of พวกมึงไม่ต้องการแล้วว่าเมียแม่บ้านได้วีคาเป็นธนบัตรได้ซื้อวิสาวๆกับเพลงทาราลัด Fuck it วันหน้ากูจะไปธนาคารฟ้องข้างถนนจนไปถึงภัตตาคาร กูคือคนเดิมในวันวานและไม่โชว์ยูเกิดอะไรในวันงาน เสียงคนตะโกนในอาคาร กูว่ามันมหัศจรรย์ มันทำให้กูนั้นคิด ไอตอนกูพอประมาณเลย จากที่ไม่ได้ยิ้ม for a week I need some ยิ้ม for me. She want me to ลิ้มลองฟรีอยากยิงลองดีก็ได้ทิ้งของดีกูว่ากูเศร้า every day เป็นหนึ่งวันที่ไม่ได้นอน again และกูนั่งจนควันมันลอยมาเองและกูรอวันที่มึงถอยมาเองและแฟนมึงนั้นทำกูน้อย again กูทำให้เธอลอย again และกูแค่ enjoy the game กูเอา this money ไปป้อนกางเกง
You see what I'm saying ว่ากูทำมานาน Got tens on my hands and my own บอกมึงไปแล้วว่า you ain't getting none. Bitch, I'm a dog and I ride with slime. Yeah. I keep them thousand no hundred fifty บอกมึงไปแล้ว better not fuck with me ไอ้พวกขี้แพ้บอก I don't fuck with them. Yeah. แม่บอกว่า outside ให้มึงจำไว้ว่ามันอันตราย yeah ไม่ว่าจะทำไรเขาก็ทำไรให้มึงจำเอาไว้ yeah กูให้มึงจำมันไว้ ให้มึงจำเอาไว้ girl
And all of พวกมึงไม่ต้องการแล้วว่า Me and my brother we come in ธนบัตรได้ซื้อวิสาวๆกับเพลงทาราลัด Fuck it วันหน้ากูจะไปธนาคารฟ้องข้างถนนจนไปถึงภัตตาคาร กูคือคนเดิมในวันวานและไม่โชว์ยูเกิดอะไรในวันงาน เสียงคนตะโกนในอาคาร กูว่ามันมหัศจรรย์ มันทำให้กูนั้นคิด ไอ้ตอนกูพอประมาณเลย จากที่ไม่ได้ยิ้ม for we I need some ยิ้ม for me She want me to ลิ้มลองฟรี อยากจะยิ่งลองดี แต่ทิ้งของดีกูว่ากูเศร้า every day เป็นอีกวันที่ไม่ได้นอน again และกูนั่งจนควันมันลอยมาเองและกูรอวันที่มึงถอยมาเองและแฟนมึงนั้นทำกูน้อย again กูทำให้เธอลอย again และกูแค่ enjoy the game กูเอา this money ไปป้อนกางเกง
Hey, yo, Siggy, somebody got shot. Go, go, go!